ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Anime Maou
ยามนี้เทพเซียนสรรสร้างค่อนข้างกังวลเกี่ยวกับสถานการณ์ของเฉินเซี่ยงและต้องไม่ลืมว่าเขาเข้าสู่ทวีปไพรไทยรักศิลป์โดยมีจุดประสงค์หลักเป็นการตามหาเฉินเซี่ยงนั่นเอง หากว่าเฉินเซี่ยงตกอยู่ในมือของฝ่ายตรงข้ามก็ย่อมถือเป็นสถานการณ์ที่เลวร้ายอย่างยิ่ง ภูเขาลูกนั้นทรงพลังอย่างน่าเหลือเชื่อ คิดว่าเทพเซียนอีเทียนและกลุ่มคณะจะไม่สามารถทำลายภูเขาลูกนั้นได้ในระยะเวลาอันสั้น เทพเซียนสรรสร้างกล่าว ไม่รู้ว่าทำไมเฉินเซี่ยงถึงปรากฏตัวขึ้น หรือจะเป็นเพราะเขารับรู้ถึงการมาของพวกเรา ชัยเหลียนตั้งข้อสงสัย เขาไม่ควรรับรู้ถึงการมาของพวกเราอืมมบางทีเขาอาจมีภูเขาลูกนั้นเป็นเป้าหมายเทพเซียนสรรสร้างพยายามวิเคราะห์อย่างมีหลักการด้วยความแข็งแกร่งของภูเขาลูกนั้นมันก็อาจมีสมบัติวิเศษซ่อนอยู่ พูดจบเทพเซียนสรรสร้างก็หัวเราะขึ้นเจ้าเห็นหรือไม่ว่าเทพเซียนอีเทียนกับเทพเซียนสยบสวรรค์กำลังร้อนรนเหมือนสุนัขบ้าชัดเจนว่าสถานการณ์ของพวกมันไม่ได้ดีนักแล้ว ยามนี้เทพเซียนอีเทียนและผองพวกต่างปะทุพลังโจมตีภูเขาคำสาปอย่างบ้าคลั่งซึ่งพวกมันดูเหมือนกับฝูงสุนัขบ้าจริงๆการที่เฉินเซี่ยงปรากฏตัวอย่างกระทันหันและเข้าไปในภูเขาประหลาดลูกนี้ทำให้พวกมันตระหนักได้ว่าภายในภูเขาจะต้องมีบางสิ่งซ่อนอยู่อย่างแน่นอน เฉินเซี่ยงเป็นเป้าหมายในการล่าตัวของพวกมันและการที่เขาค้นพบบางสิ่งที่ซ่อนอยู่ในภูเขาที่ทรงพลังย่อมทำให้พวกมันเกิดความกังวล แม้ยามนี้พวกมันจะปิดล้อมภูเขาคำสาปสาเอาไว้แล้วแต่ก็ไม่มีสิ่งใดยืนยันได้ว่าพวกมันจะได้ตัวเฉินเซี่ยง ต้องทราบด้วยว่าพวกมันทั้งหมดค้นพบความผันผวนของพลังมิติในครั้งที่เฉินเซี่ยงเข้าสู่ด้านในของภูเขาคำสาป ดังนั้น นั้นพวกมันจึงมีการคาดเดาถึงความเป็นไปได้ในหลายทิศทาง สำหรับข้อสันนิษฐานที่ทำให้พวกมันรู้สึกหนักใจมากที่สุดคือหากภายในภูเขาประหลาดมีข่ายพลังเคลื่อนย้ายซ่อนอยู่และถ้าเกิดเฉินเซี่ยงได้เดินทางไปยังสถานที่อื่นแล้วพวกมันจะไม่ต้องรอเก้ออยู่ด้านนอกหรอกหรือ ด้วยประเด็นข้างต้น พวกมันจึงต้องการทำลายภูเขาเสาคำสาปให้ได้เร็วที่สุดเพื่อจะยืนยันว่าเฉินเซี่ยงยังอยู่ข้างในหรือไม่ ยามนี้พวกเราอยู่ใกล้กับเขาแล้วแท้ๆหากพวกเราสามารถติดต่อกับเขาได้ก็คงจะดีไม่น้อย ชัยเหลียนถอนหายใจเบาๆจะว่าไปแล้วพวกเราก็ยังไม่รู้ว่าจะออกจากทวีปพงไพรทักษิณได้อย่างไร พวกเรายังไม่จำเป็นต้องคิดถึงการกลับออกไปเพราะพวกเราจะต้องตามหาสายสัมพันธ์วัฏจักรของเจ้ารวมไปถึงดวงชะตาเทียนมู่วังดวงจิตและดวงจิตเทียนมู่ เทพเซียนสรรสร้างกล่าวในเมื่อพวกเรามาถึงที่นี่แล้วก็สมควรตามหาสิ่งเหล่านั้นให้พบ ท่านพูดอย่างกับว่าจะค้นหากันได้ง่ายๆที่สำคัญพวกเราตัดความสัมพันธ์กับอีกสองเทพเซียนแล้วและการตามหาสิ่งเหล่านั้นของพวกเราจะยิ่งทำให้พวกมันบ้าคลั่งมากขึ้น ชัยเหลียนกล่าวความแข็งแกร่งของข้าในปัจจุบันไม่ได้อยู่ในจุดสูงสุดหากต้องปะทะกับพวกมันก็เป็นเรื่องยากที่ข้าจะรับมือได้ สาวน้อยเจ้าคิดมากเกินไปแล้ว ภายในทวิภงไพรทักษิณมีบางอย่างเกิดขึ้นก่อนหน้านี้พวกเราเพิ่งได้พบเจอกับมนุษย์ที่มีหน้าผากโปนและเห็นได้ชัดว่าพวกมันเป็นเผ่าพันธุ์ที่แปลกประหลาดมาก เทพเซียนสรรสร้างกล่าวเจ้าสมควรตระหนักได้ว่ามนุษย์หน้าผากโปนมีข้อได้เปรียบเช่นไร แน่นอนพวกมันมีกายเนื้อที่แข็งแกร่งทนทานและมันเหมือนกับภูเขาลูกนั้น ชัยเหลียนพยักหน้า เทพเซียนอีเทียนและพรรคพวกของมันได้ปะทะกับมนุษย์หน้าผากโปนแล้วและดูเหมือนว่าพวกมันไม่สามารถปลิดชีพมนุษย์หน้าผากโปนได้แม้แต่คนเดียวเทพเซียนสรรสร้างกล่าว ท่านกำลังคิดว่าภายในทวิภงไพรทักษิณมีเผ่าพันธุ์ที่แปลกประหลาดเช่นนี้อีกมากมายอย่างนั้นหรือ ชัยเหลียนกล่าวถาม ใช่นอกจากนี้ข้ายังสงสัยว่าข้อได้เปรียบของมนุษย์หน้าผากโปนมาจากอำนาจพลังคำสาป เทพเซียนสรรสร้างกล่าวด้วยเหตุผลบางอย่างจึงทำให้มีอำนาจพลังคำสาปกระจายไปทั่วทวิภงไพรทักษิณและนี่คือสาเหตุที่ทำให้ภูมิแห่งนี้ถูกผนึก ชัยเหลียนพยักหน้าเมื่อทวิภงไพรทักษิณถูกผนึกจึงทำให้การออกจากที่นี่เป็นเรื่องยากว่าแต่ใครกันที่สามารถผนึกภูมิภาคขนาดใหญ่เช่นนี้ได้ ข้าเองก็ไม่รู้เหมือนกัน บางทีดวงจิตวัฏจักรของเจ้าอาจค้นพบอำนาจพลังคำสาปที่กำลังแพร่กระจายจึงได้ทำการผนึกทวิภงไพรทักษิณเอาไว้เพื่อป้องกันไม่ให้อำนาจพลังแพร่กระจายไปยังภูมิภาคอื่นๆเทพเซียนสรรสร้างกล่าว ดวงจิตวัฏจักรของข้าสามารถทำเรื่องยิ่งใหญ่ขนาดนี้ได้อย่างไร ชัยเหลียนกล่าวถามดูเหมือนนางแทบไม่รู้อะไรเกี่ยวกับดวงจิตวัฏจักรของตน ดวงจิตวัฏจักรคือการมีอยู่ที่น่าอัศจรรย์และสิ่งนี้ยังมีความสามารถที่ทรงพลังอีกมากมาย เทพเซียนสรรสร้างกล่าวยิ้มยิ้มในอนาคตเจ้าจะได้รู้ถึงความมหัศจรรย์ของสิ่งนี้ หลังจากเฉินเซี่ยงยืนยันได้ว่าเทพเซียนอี้เทียนและพรรคพวกไม่สามารถทำลายภูเขาคำสาปได้เขาก็ตัดสินใจที่จะเริ่มทำการเก็บเกี่ยวจิตวิญญาณคำสาป เฉินเซี่ยงเริ่มต้นด้วยการนำดวงแก้วมนตราออกมาเมื่อห้วงมิติมีแสงสีแดงปรากฏขึ้นเขาจึงค้นพบแท่นศิลาสาปแช่ง เขาเดินเข้าไปใกล้แท่นศิลาสาปแช่งก่อนจะนำมีดมังกันครามเพชฌฆาตออกมาผสานอำนาจพลังจากนั้นจึงสับมีดลงที่แท่นศิลาสาปแช่งอย่างรุนแรง ทันทีที่มีดมังกันครามเพชฌฆาตฟาดสับแท่นศิลาสาปแช่งจึงได้ปรากฏดวงแสงสีแดงฉานชั่วขณะนั้นเฉินเซี่ยงต้องตกใจเพราะพบว่าจิตวิญญาณคำสาปนี้ทรงพลังยิ่งกว่าครั้งก่อน ดวงแสงสีแดงพุ่งตรงเข้าหาหน้าผากของเฉินเซี่ยงด้วยความเร็วสูงซึ่งแท้จริงมันก็คือจิตวิญญาณคำสาป มันไม่เหมือนครั้งก่อน เฉินเซี่ยงใช้กระจกเทพหักวิถีป้องกันหน้าผากเอาไว้ดวงแสงสีแดงพุ่งชนกระจกเทพหกวิถีจึงกระเด้งกลับ นานมากแล้วที่ข้าไม่ได้พบเจอผู้มีสายสัมพันธ์แห่งวัฏจักร ไม่นึกเลยว่าจะยังมีคนแบบนี้อยู่จริงฮ่าฮ่า จิตวิญญาณคำสาปหัวเราะชั่วร้ายดูเหมือนเจ้าเคยได้กลืนกินจิตวิญญาณคำสาปมาก่อน ยอดเยี่ยมจริงๆข้าต้องการขมวบเจ้านั่นมานานแล้วและยามนี้เจ้าก็นำมันมามอบให้ข้าถึงที่ จิตวิญญาณคำสาปดวงนี้สามารถพูดได้สิ่งนี้แสดงให้เห็นว่ามันทรงพลังกว่าจิตวิญญาณคำสาปดวงก่อนหลายเท่า เสร็จข้าเจ้าหน้าโง่ จิตวิญญาณคำสาปพุ่งตัวเข้าหาเฉินเซี่ยงอีกครั้ง เฉินเซี่ยงไม่อาจรู้ว่าครั้งนี้จิตวิญญาณคำสาปใช้วิธีใดจึงทำให้สามารถมันทะลวงผ่านกระจกเทพหกวิถี อย่างไรก็ตามเฉินเซี่ยงมีการตอบสนองที่รวดเร็วมากเมื่อเขาเห็นดวงแสงสีแดงพุ่งทะลุกระจกเทพหกวิถีเขาก็อ้าปากและขับเคลื่อนแรงดึงดูดอย่างรุนแรง เมื่อจิตวิญญาณคำสาปถูกสูบเข้าไปเฉินเซี่ยงก็ใช้มือทั้งสองข้างปิดปากเอาไว้ เดิมทีวิญญาณคำสาปคิดจะแทรกซึมเข้าสู่หน้าผากของเฉินเซี่ยงทว่าปัจจุบันมันกำลังถูกเขากลืนลงสู่ช่องท้อง ในขณะนั้นเฉินเซี่ยงได้กระโดดขึ้นไปนั่งบนกระจกเทพหกวิถีพร้อมกับอัญเชิญเตาเทพท้าพิภพออกมา เสร็จข้าเจ้าหน้าโง่ เฉินเซี่ยงเย้ยหยันกลับเจ้าคิดจะขมวบข้าอย่างนั้นหรือ ฮ่าฮ่าข้าเองก็คิดจะขมวบเจ้าเหมือนกัน ในยามนี้เฉินเซี่ยงรู้สึกเหมือนกับว่าร่างกายของเขามีพลังพิเศษที่ทำให้สามารถยับยั้งจิตวิญญาณคำสาปได้อย่างง่ายดายซึ่งเขาคาดเดาว่ามันอาจเป็นเพราะการมีอยู่ของสายสัมพันธ์แห่งวัฏจักร พี่ใหญ่ท่านลองประเมินดูว่าจะสามารถบัญญัติกฎแห่งการบ่มเพาะทะเลจิตวิญญาณได้หรือไม่ น้องสาวเสี่ยวจิงกล่าวขึ้น เข้าใจแล้ว เฉินเซี่ยงกล่าวรับ ก่อนหน้านี้เฉินเซี่ยงประเมินได้ว่าจิตวิญญาณคำสาปดวงเดียวยังไม่เพียงพอต่อการบ่มเพาะดวงชะตาวัฏจักรซึ่งเขาคิดว่าสมควรต้องใช้จิตวิญญาณคำสาปอีกหนึ่งดวงจึงจะสามารถบ่มเพาะดวงชะตาวัฏจักรและบัญญัติกฎแห่งการบ่มเพาะทะเลจิตวิญญาณในวัฏจักรท้าพิภพ แม้จิตวิญญาณคำสาปดวงนี้จะแข็งแกร่งกว่าดวงก่อนหลายเท่า แต่เฉินเซี่ยงค้นพบว่าการสกัดกลั่นมีความผ่อนคลายกว่าครั้งก่อน แง่มุมสมควรเกิดจากการที่เขามีประสบการณ์มาแล้ว อีกทั้งเขายังมีความก้าวหน้าในหลักฐานพลัง ปัจจุบันเฉินเซี่ยงไม่เพียงขับเคลื่อนทักษะกลั่นสวรรค์ทำการสกัดกลั่นเท่านั้นแต่เขายังขับเคลื่อนทักษะสาบวิญญาณดูดกลืนทำการตรวจสอบความทรงจำของจิตวิญญาณคำสาปไปพร้อมๆกัน การขับเคลื่อนทักษะสาบวิญญาณดูดกลืนในครั้งนี้ทำให้เขามีการค้นพบครั้งสำคัญ พี่ใหญ่ท่านมีการค้นพบอย่างไรบ้าง น้องสาวเสี่ยวจิงเอ่ยถามนางรู้ว่าเฉินเซี่ยงมีการใช้งานทักษะสาบวิญญาณดูดกลืน น้องสาวเสี่ยวจิงค่อนข้างอยากรู้เห็นเกี่ยวกับจิตวิญญาณคำสาปเพราะด้วยการที่มันเป็นร่างจิตวิญญาณจึงกล่าวได้ว่าจิตวิญญาณคำสาปเป็นสรรพสิ่งประเภทเดียวกันกับนาง เมื่อเห็นว่าจิตวิญญาณคำสาปดวงนี้มีความแข็งแกร่งมากน้องสาวเสี่ยวจิงก็ยิ่งอยากรู้เห็นเกี่ยวกับมันมากขึ้น จิตวิญญาณคำสาปนี้ถือกำเนิดในแดนศักดิ์สิทธิ์เทียนมู่ ดังนั้นมันจึงมีความทรงจำไม่มากนัก เฉินเซี่ยงกล่าวอย่างไรก็ตามจิตวิญญาณคำสาปนี้มีข้อมูลที่สำคัญและมันทำให้ข้ารู้ว่าภายในแดนศักดิ์สิทธิ์เทยีนมีเผ่าพันธุ์จำนวนมากก่อกำเนิดจากอำนาจพลังคำสาป พลังชนิดนี้ถูกเรียกว่าอำนาจพลังคำสาปจริงๆหรือ น้องสาวเสี่ยวจิงกล่าวถามข้ามักรู้สึกอยู่เสมอว่าอำนาจพลังคำสาปเป็นเพียงสิ่งที่พวกเราเรียกกันเองแต่โดยเนื้อแท้มันไม่ควรจะเป็นพลังคำสาป เฉินเซี่ยงพยักหน้าและกล่าวว่าจากความทรงจำของจิตวิญญาณคำสาปแท้จริงแล้วอำนาจพลังคำสาปก็คือพลังที่เรียกว่าอำนาจพลังรังสรรค์พลังชนิดนี้มีผลแตกต่างกันโดยขึ้นอยู่กับผู้ใช้งานแต่หากมีการใช้งานที่ไม่เหมาะสมก็จะเกิดผลกระทบร้าย ข้อมูลนี้ถือเป็นการค้นพบครั้งสำคัญสำหรับเฉินเซี่ยงเพราะมันเป็นการเฉลยถึงแก่นแท้ของอำนาจพลังคำสาป จากความทรงจำของจิตวิญญาณคำสาปได้ระบุว่าอำนาจพลังรังสรรค์ไม่ได้มีการแยกแยะความดีและความชั่วร้ายแต่ภายหลังมันกลายเป็นอำนาจพลังคำสาปก็เป็นเพราะมีการคิดค้นวิธีการสาปแช่ง ในอดีตเทพเซียนอี้เทียนควรได้รับอำนาจพลังรังสรรค์ก่อนที่มันจะได้เรียนรู้วิธีการสาปแช่งในภายหลังและทางด้านของเทพเซียนสยบสวรรค์ก็ควรเป็นเช่นเดียวกัน เมื่อวันเวลาล่วงเลยไปวิธีการสาปแช่งหรือทักษะคำสาปก็ได้แพร่กระจายไปถึงหกตระกูลเผ่าพันธุ์ดวงชะตาและในที่สุดพวกมันก็ใช้ทักษะคำสาปกับเฉินเซี่ยง สิ่งที่ทำให้เฉินเซี่ยงต้องตกใจก็คือมีความเป็นไปได้ว่าอำนาจพลังรังสรรค์จะเป็นต้นกำเนิดของอำนาจพลังมากมายหลายชนิด อีกทั้งยังสามารถกล่าวได้ว่าอำนาจพลังรังสรรค์ไม่มีที่สิ้นสุด ยกตัวอย่างเช่นอำนาจพลังคำสาปที่อยู่บนร่างกายของเฉินเซี่ยงแต่ตั้งแต่เดิมมันก็คืออำนาจพลังรังสรรค์ที่มีการแตกแยกและพัฒนาจนกลายเป็นอำนาจพลังคำสาปที่มีผลกระทบร้ายต่อตัวเขา เฉินเซี่ยงได้พูดคุยกับน้องสาวเสี่ยวจิงเกี่ยวกับข้อมูลเหล่านี้ อือมมในกรณีนี้มันก็เข้าข่ายของทักษะเทียนมู่หมื่นนิรันดร์ดูเหมือนว่าเทพเซียนเทียนมู่ได้รับอำนาจพลังรังสรรค์เช่นกันกัน น้องสาวเสี่ยวจิงกล่าวมิฉะนั้นนางไม่มีทางบ่มเพาะร่างแยกที่ทรงพลังได้อย่างมากมายนับไม่ถ้วน ถูกต้องอำนาจพลังรังสรรค์มีการทบทวีปริมาณและปรากฏขึ้นในจิตวิญญาณของพี่สาวสิ้นโรกับพี่สาวสื่อเหลียน เฉินเซี่ยงกล่าวมีความเป็นไปได้ว่าปัจจุบันทั้งสองมีอำนาจพลังรังสรรค์อยู่ในจิตวิญญาณ ถ้าเช่นนั้นพวกนางจะได้รับผลกระทบร้ายหรือไม่ ตามสิ่งที่ท่านบอกเล่าหากว่าอำนาจพลังสางครังถูกนำไปใช้งานอย่างไม่เหมาะสมมันก็จะเกิดผลกระทบร้าย น้องสาวเสี่ยวจิงกล่าวผลกระทบของอำนาจพลังรังสรรค์ร้ายแรงเกินไปเพราะมันผูกติดกับจิตวิญญาณดังเช่นบ่วงกรรมพี่ใหญ่ข้าอยากรู้ว่าความเหมาะสมในการใช้งานที่ว่ามีเงื่อนไขหรือกฎเกณฑ์อย่างไร น้องสาวเสี่ยวจิงกำลังนึกถึงคำสาปที่ชัยเหลียนกำลังเผชิญอยู่แท้จริงมันก็คือผลกระทบร้ายจากอำนาจพลังรังสรรค์ที่ทำให้นางมักถูกหักหลังโดยคนใกล้ตัว เกี่ยวกับเรื่องนี้ข้าเองก็ไม่รู้เหมือนกัน เฉินเซี่ยงส่ายหน้าเห็นทีจะต้องสอบถามกับเหลียนเอ๋อว่านางได้รับอำนาจพลังรังสรรค์มาอย่างไรพร้อมกับค้นหาว่านางได้รับผลกระทบร้ายของอำนาจพลังรังสรรค์ได้อย่างไร พี่ใหญ่ถ้าเช่นนั้นจิตวิญญาณคำสาปเป็นอย่างไรกันแน่ มันควรถือเป็นจิตวิญญาณอำนาจพลังรังสรรค์ด้วยหรือไม่ น้องสาวเสี่ยวจิงกล่าวถาม จิตวิญญาณคำสาปคือร่างวิญญาณที่เปลี่ยนแปลงมาจากอำนาจพลังรังสรรค์ เฉินเซี่ยงพยักหน้าและกล่าวว่าในอดีตเผ่าคนหน้าผากโปนได้รับอำนาจพลังรังสรรค์ผ่านแท่นศิลาสาปแช่งแต่พวกมันไม่ได้ใช้งานอย่างเหมาะสมจึงทำให้พวกมันได้รับผลกระทบร้ายทางด้านของเผ่าศูนย์วิญญาณก็เป็นเช่นเดียวกัน วิญญาณคำสาปของเผ่าศูนย์วิญญาณไม่สามารถพูดคุยสื่อสารทำไมถึงเป็นเช่นนั้นหรือ น้องสาวเสี่ยวจิงถามต่อ เป็นเพราะสมาชิกเผ่าศูนย์วิญญาณไม่ได้มีปฏิสัมพันธ์กับจิตวิญญาณคำสาปมากนัก แต่เผ่าคนหน้าผากโปนมีการปฏิสัมพันธ์อย่างใกล้ชิดซึ่งจิตวิญญาณคำสาปนี้ได้รับอิทธิพลจากจิตใจของคนหน้าผากโปนและด้วยการที่เผ่าคนหน้าผากโปนมีทัศนคติในแง่ลบมันก็หล่อหลอมให้จิตวิญญาณคำสาปดวงนี้มีความชั่วร้ายและน่าสะพรึง เฉินเซี่ยงกล่าว ถ้าเช่นนั้นก็หมายความว่าจิตวิญญาณคำสาปงสาดวงนี้เป็นดั่งตัวตนที่เกิดขึ้นจากเจตจำนงของคนหน้าผากโปน น้องสาวเสี่ยวจิงค่อนข้างประหลาดใจ ใช่ คนหน้าผากโปนมีความเกลียดชังต่อผลกระทบที่ได้รับจากอำนาจพลังรังสรรค์ แต่ในขณะเดียวกันพวกมันก็ยกย่องเชิดชูอำนาจพลังที่ทำให้พวกมันมีความแข็งแกร่งและสามารถกล่าวได้ว่าพวกมันทั้งรักทั้งเกลียดการมีอยู่ของจิตวิญญาณคำสาป เฉินเซี่ยงกล่าวแล้วจึงถอนหายใจอย่างไรก็ตามเรื่องนี้กำลังจะจบสิ้นแล้ว ปัจจุบันเขาได้กลั่นปรุงจิตวิญญาณคำสาปเป็นเม็ดยาเรียบร้อยแล้ว เสี่ยวจิงถึงเวลาที่ข้าจะกินเม็ดยาจิตวิญญาณคำสาปแล้ว เฉินเซี่ยงกล่าวด้วยสีหน้าจริงจังอาจมีบางอย่างเกิดขึ้นแต่เจ้าไม่ต้องตื่นตระหนก พูดจบเขาก็ออกจากเตาเทพท้าพิภพก่อนที่น้องสาวเสี่ยวจิงจะเปิดตัวเขตแดนพลังกาลเวลา พี่ใหญ่คนพวกนั้นจะบุกเข้ามาได้หรือไม่ ยามนี้จิตวิญญาณคำสาปถูกจัดการแล้วข้าเกรงว่ามันจะส่งผลให้ภูเขาคำสาปสูญเสียความแข็งแกร่ง น้องสาวเสี่ยวจิงกล่าวถามอย่างเป็นกังวล ความแข็งแกร่งของภูเขาคำสาปจะไม่ลดลงแม้ภูเขานี้จะมีไว้ปกป้องจิตวิญญาณคำสาปแต่ถึงกระนั้นความแข็งแกร่งของมันก็ไม่ได้ขึ้นอยู่กับการมีอยู่ของจิตวิญญาณคำสาป เฉินเซี่ยงกล่าวแดนศักดิ์สิทธิ์เทยีนมีภูเขาคำสาปสิบแห่งและทั้งหมดอยู่ในทวีปพงไพรทักษิณ น้องสาวเสี่ยวจิงอุทานอย่างประหลาดใจหมายความว่าภูเขาคำสาปที่พวกเราค้นพบเป็นเพียงสองแห่งจากทั้งหมดสิบแห่ง ใช่ ในทวีปพงไพรทักษิณสมควรมีกลุ่มเผ่าพันธุ์ที่ได้รับอำนาจพลังรังสรรค์อีกแปดเผ่าอย่างไรก็ตามภูมิภาคแห่งนี้มีอาณาเขตกว้างใหญ่ ดังนั้นเผ่าคนหน้าผากโปนกับเผ่าศูนย์วิญญาณก็อาจไม่เคยพบเจอกับอีกแปดเผ่าพันธุ์อื่น เฉินเซี่ยงกล่าวนอกจากนี้ยังมีความเป็นไปได้ว่าเผ่าพันธุ์เหล่านั้นอาจไม่มีอยู่แล้วเนื่องจากถูกผลกระทบร้ายของอำนาจพลังรังสรรค์เล่นงาน เฉินเซี่ยงมองว่าเผ่าคนหน้าผากโปนกับเผ่าศูนย์วิญญาณค่อนข้างโชคดีเพราะสองเผ่าพันธุ์นี้กัดกินซึ่งกันและกันเพื่อฟันฝ่าผลกระทบร้ายของอำนาจพลังรังสรรค์ อย่างไรก็ตามเผ่าพันธุ์อื่นที่ได้รับอำนาจพลังรังสรรค์อาจไม่ได้โชคดีเหมือนกับเผ่าคนหน้าผากโปนและเผ่าศูนย์วิญญาณ พี่ใหญ่ท่านคิดว่าจะจัดการกับผลกระทบที่ชัยเหลียนได้รับจากอำนาจพลังรังสรรค์อย่างไร น้องสาวเสี่ยวจิงกล่าวถาม การส่งคืนอำนาจพลังรังสรรค์โดยสมบูรณ์จะทำให้ไม่ได้รับผลกระทบ แต่ยามนี้ข้ายังคิดไม่ออกว่าจะจัดการกับเรื่องนี้อย่างไรเฉินเซี่ยงกล่าวอืมมยังพอมีอีกวิธีหนึ่งก็คือการเชื่อมอำนาจพลังรังสรรค์เข้ากับสายสัมพันธ์วัฏจักรกล่าวคือตราบใดที่มีสายสัมพันธ์แห่งวัฏจักรก็จะไม่ได้รับการผลกระทบร้ายจากอำนาจพลังรังสรรค์ จริงหรือนี่ เสี่ยวจิงค่อนข้างแปลกใจพี่ใหญ่ท่านเป็นผู้มีสายสัมพันธ์แห่งวัฏจักรไม่ใช่หรือ แต่แล้วทำไมท่านถึงได้รับผลกระทบจากการสาปแช่ง ข้าเองก็ไม่รู้เหมือนกัน เฉินเซี่ยงส่ายหัวเกี่ยวกับเรื่องนี้พวกเราจำเป็นต้องศึกษาเพิ่มเติม กล่าวจบเขาก็เริ่มการกลั่นย่อยเม็ดยาจิตวิญญาณคำสาปในระหว่างนั้นเขาได้ครุ่นคิดเกี่ยวกับเรื่องของอำนาจพลังรังสรรค์ ด้านนอกภูเขาคำสาปเทพเซียนอี้เทียนและกลุ่มคณะยังคงปลดพลังโจมตีอย่างบ้าคลั่งแต่ด้วยความแข็งแกร่งทนทานของภูเขาคำสาปก็ทำให้พวกมันเริ่มรู้สึกสิ้นหวัง ต้องทราบด้วยว่าพวกมันโจมตีมานานแล้วทว่าแม้แต่หินก้อนเดียวก็ยังไม่ทลายลงมา ชัยเหลียนกับเทพเซียนสรรสร้างที่เฝ้าสังเกตการจากระยะไกลต่างก็ประหลาดใจกับความแข็งแกร่งของภูเขาคำสาป ที่แท้ก็เป็นเช่นนี้นี่เอง เทพเซียนสรรสร้างอุทานขึ้นครั้นจึงกล่าวถามกับชัยเหลียนว่าสาวน้อยเจ้ารู้สึกคุ้นเคยกับพลังป้องกันของภูเขาลูกนั้นหรือไม่ ชัยเหลียนพยักหน้าโดยกำลังมองไปที่ภูเขาคำสาปอย่างจริงจัง สี่เทพเซียนแห่งทะเลเทพจักรวาลต่างก็เคยได้รับอำนาจพลังรังสรรค์มาก่อนและในเวลานั้นทั้งสี่ล้วนได้รับการคุ้มกันโดยเกราะแข็งแต่ทว่ามันไม่ได้ใหญ่โตเหมือนกับภูเขาคำสาปลูกนี้
อย่าลืมติดตามรับชมในตอนหน้านะคะ